ตลับอันนี้ทุกคนมันไม่สามารถเปิดได้ จนกว่าเราจะรู้รหัสของมัน นี่ค่ะเป็นของเล่น SHOPKINS นะคะ ที่หม่าม้าเก็บไว้นานแล้ว แล้ววันนี้ก็คือเอามาแกะเล่น นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องค่ะ เขาก็จะให้มาพร้อมกับ My Map แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือ map ของเรานะคะ ซึ่ง map อันนี้มีรหัสซ่อนอยู่ทุกคนอาจจะดูงงๆนะคะ แต่ว่าเราจะแก้ไขมันไปด้วยกันค่ะ นี่ก็คือวิธีเล่นนะคะ เราจะต้องหา 3 ตัวที่เขาบอก เอาเหรียญขูดนะคะ แล้วเราก็จะรู้รหัสในการเปิดตลับอันนี้ นี่เลย 3 อันนี้นะคะ มาช่วยกันหาให้เจอกันค่ะ นี่ไงเจอตัวแรกแล้วทุกคนก็เอาเหรียญขูดขูดขูดเลย แล้วก็จะได้รหัสออกมานะคะ แล้วก็หาตัวที่ 2 กันนะ นี่เปล่าใช่ไหม ลองไปดูอีกทีใช่เลยตัวคัพเค้กค่ะ แล้วก็ขูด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 แล้วก็จะได้รหัสออกมาดีค่ะ ได้ 2 อันแล้วนะ อันสุดท้ายค่ะเจอแล้ว แล้วก็ขูดออกมาค่ะ ได้รหัสมา 3 อันแล้วนะคะ ได้แก่ตัว S แล้วก็ไอติม แล้วก็เป็นเชอร์รี่นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็จะสามารถปลดล็อกได้เลยนะ นี่ไง อุ้ยข้างในน่ารักมากทุกคนก็จะเป็นธีมของไอศครีมนะคะ ซึ่งไม่ใช่ไอศครีมธรรมดา แต่ว่าเป็นไอศครีมมิ้นท์ด้วยค่ะ คือน่ารักมากๆเลย ตัวน้องก็ชื่อว่าเปปป้ามินท์นะคะ นี่ น่ารักค่ะทุกคน คือเป็นแบบไอติมแล้วก็มีที่นั่งกินไอติมด้วยนะคะ มีตู้เย็นด้วย แล้วก็ตรงนี้สามารถหมุนได้นะคะ นี่ใส่น้องเข้าไปแล้วก็หมุนแบบนี้นะคะ มีที่นั่งพักด้วยนะ เสร็จแล้วพอจะเลิกเล่นนะคะ เราก็สามารถเก็บน้องเข้าไปในนี้ได้ค่ะ เป็นตู้แช่ไอติม นี่แล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไขรหัสนะคะ ให้ไม่ใช่รหัสที่เป็นรหัสเปิดก็จะสามารถปิดได้แล้ว สนุกมากเลยอ่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้หม่าม้านะ